พามาเก็บกีวีสวนของเพื่อน ลูกแบบว่า สวยมาก แล้วมันก็ เยอะจริงๆ ดูดิ ส่วนใหญ่เราจะมาเก็บที่เนี่ยแหละ สวนของเพื่อน <laughs> เพราะว่าเพื่อนให้เก็บฟรี
A colleita.
มันยังแข็งๆอยู่นะ ยังไม่สุก เราก็
เยอะมาก
เขาเรียกอะไรอ่ะ จะเอามันไปบ่มก่อนนะ คล้ายๆกินมะม่วงอ่ะเนาะ ดูดิ
Estabas tú el otro día delante,
ลูกมันสวยนะเนี่ย
el sábado, cuando que le pregunté a Moncho si sabían algo de una notificación y de un paquete del Teleclub, no sé qué.
แข็งเป๊ก ก็
No, no estabas.
บ่มไว้อะบ่มทิ้งไว้อะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็นิ่มของมันเองอะ
Había en el correo un aviso de un
เราก็จะกินได้
paquete para el Teleclub, que le habían pasado por allí y que no había nadie.
ตอนเนี้ย
Arriba.
Me suena a mí algo así de eso.
ดูดิ
Sí, yo creo que estabas tú,
เก็บเก็บเก็บ
no estoy seguro. Y
เขาให้มา เก็บก็ต้อง
pregunté a Moncho, Moncho sabía
รีบเก็บ
nosotros no habíamos pedido nada. Me lo llevé para casa, pues nadie sabe nada, para investigar el tema.
เก็บใหญ่เลย
Y un paquete de Barcelona de 15 kilos, ¿sabes?
ไม่รู้จะเก็บอันไหน บอกตรงเลย
Publicidad, no sé qué.
มันเยอะจริง
Chegou outro día,
เด็ดมั่วซั่วไปหมด
unha cesta da Coca-Cola.
Ah, sí.
Estos da cantina non se enteran. Es para los de la cantina porque andan estaban pendientes de la cesta de la Coca-Cola.
นี่ก็ใหญ่
Fui ilegal, ¿sabes? Bueno, aún lo tengo en casa que aún no utilicé porque no me gustó allí. Pero 15 kilos en publicidad, ¿sabes? Yo, sí, será igual algo de los aceites, la publicidad, para
ชอ บ กินมากนะ kiwi เนี่ย
kilos.
ของโปรด กินตลอด ขอเก็บเองดีกว่า
Me pidió, ah, me paso a las 12 y tal, no sé. O domingo, eu me despertei a unha.
¿Pero qué? Ah, vale, vale, vale.
Kiwis, y tal, ah, apártame una caja, qué tal, porque para la semana no vengo, mañana. Que
Pero hoy está, creo, ¿eh? Ayer sí, que
Estar aquí.
sí, pues estuvo.
Ah, pues ni puta idea.
Estuvo que iban a no sé dónde.
มันเยอะมาก เห็นเพื่อนบอกว่าจะ เก็บเอาไปขาย ถ้าเป็นแบบว่ากันเองเนาะ เหรียญเดียวเอง ขายกัน ก็มันเยอะจริงๆอ่ะ ถ้าเกิด ดูดิสวยมาก นี่ลูกใหญ่นะเนี่ย พูดถึงถ้าไม่เอาไปขายกันเองก็ มันก็เน่าอ่ะเนาะ กินไม่ทันหรอก นี่ปลูก มีเล้าไก่ปลูกอยู่ข้างล่างด้วย ส้ม มาดูในถุง เยอะละ พอละ นี่มันดกมากเลยนะเนี่ย มันกองอยู่กับพื้นเลย <laughs> เยอะมาก สวนของเพื่อน โห กินไม่ไหวไม่ไหว ส้มแมนดาริน โอ้โหย เดี๋ยวจะเก็บ สุดยอด โอ้ย ต้นตำแย โอ้ย ลูก น่ากินน่ากินกันเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บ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  มีใครกิน เดี๋ยวเดือนมกราเราก็มาเก็บส้มอีกทีนึง มันจะเป็นส้มชนิดที่ เอาไปคั้นน้ำส้มอ่ะ อันนี้เราก็กินส้มแมนดารินไปก่อน เอาแค่พอกินน่ะเนาะแค่นี้แหละ ไปเก็บไอ้เฟโคอามาอีกละ ช่วงนี้มันร่วงเยอะมาก เต็มเลย มันใกล้จะวายแล้วด้วยแหละ